เออผมคิดว่าหยุดพยายาม
สมาคม
น่าจะบรรจุ
รู้
นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ไหว
เห็นแล้วว่าประชาชน ไม่ยอมไม่ได้ผิดที่หนึ่งหนึ่งสอง ผิดที่คนใช้กฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนใช้กฎหมายเหมือนกันหมด
แล้วสวปีนี้นะครับ
ระบุมาแล้วว่าเป็นกฎหมายแบบนี้
มีกระบวนการตั้ง ที่สถาน
ที่จริงตัวผมเองเนี่ย
ซึ่งเป็นผลประโยชน์
โดนบอกว่าหมุนอยู่บ่อย
เราอยากให้ขอกระทำที่แก้
ๆประมาณโดนบอกว่าหมุนอยู่บ่อย
เพราะว่าการ
ๆหนึ่งสองตกลงว่าเป็นคดีทางการเมืองหรือไม่ครับ
โอย
ไม่เนาะถือว่าเป็นจริง
เหลือกับเอา
ผมคิดว่าไม่
ประเทศที่
แล้วคนที่ไปหมิ่นสถาบันหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เราผมได้ดี เขาคิดอะไรฮะ
ผม
เขาคิดอะไรครับ
ไม่ใช่
ทำไมสถาบันถึงไม่เกี่ยวข้อง
งงไปหมดครับ
ผมเคยโดนบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำให้สถาบันงูออกไม่ซ้ำ
นะครับใช่ไหม
แล้วผมก็งงมากเลยนะวันนี้ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรเลย เพราะว่ามันคือความถูกต้องของสังคมอยู่แล้ว มาตราหนึ่งสองไม่ได้ผิดอะไรที่มาตราเลยนะอย่างที่เตือนทุกคน มันผิดที่ความคิดของมนุษย์ฮะ หกหมื่นกว่าความคิดหกหมื่นกว่าความคิดที่วิ่งวนอยู่ใน พวกเราทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับ ที่คนถูกไหมครับไม่ได้อยู่ที่บทกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ยังไงก็ผิดยังไงก็โดนกลั่นแกล้ง
วาว
ไม่จริง
เรา
หยุดพยายามได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น พรรคก้าวไกล
ต่อไป
พรรคไหนก็ตาม
ก็โบ
ผู้สนับสนุนก้าวไกล พอเลยครับตอนนี้เราเห็นสังคมที่มัน
เป็นเรื่องที่เรียกว่า
แย่ลงเรื่อยๆอย่าเพิ่งชี้นิ้วโทษคนอื่นเลยครับ
ในของในโลก
ลองหันกลับดูตัวเองสักนิดหนึ่ง นะครับว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันได้สร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้นหรือเปล่า
เราก็คิดว่า
ในเรื่องของชาติ
เรามีใครขาย
เราก็เคยเห็นสส
แล้ว
บางคนพูดว่า ประเทศที่มันเฮงซวย ในเรื่องของศาสนา เราก็เคยได้เห็นนโยบายของพรรคบางพรรคเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันผิดศีล ในเรื่องของพระมหากษัตริย์ ยังมีเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองอีกเหรอครับ ตกลงจะเอายังไงกันแน่ประเทศนี้ พรรคการเมืองเหล่านั้นจะเอายังไงกันแน่ครับในประเทศนี้ หยุดได้แล้วครับ สร้างสรรค์สังคมในสิ่งที่ดี เอานโยบายดีๆมาดีกว่าเนาะ ต่อยอดรัฐบาลเดิม
นะครับ
คุยกันให้รู้เรื่องก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ขอความเป็น
ได้ครับ
ไทย